คำแรกที่เอื้องฟ้าทักแรมใจเพื่อนสาวของเธอเมื่อเผชิญหน้ากันในห้องรับแขกก็คือโอ้โหสวยขึ้นตั้งเยอะหญิงสาวยิ้มยังสดชื่นขณะก้มลงสำรวจร่างกายงั้นเหรอตัวก็เหมือนกันเขียนคิ้วทาปากซะจำไม่ได้ เอื้องฟ้าโผล่เข้ากอดเพื่อนรักพลางถามมาจากเชียงใหม่นานแล้วเหรอเดือนกว่าบ้านนี้ของใครแรมใจฉุดเพื่อนให้นั่งเก้าอี้นวมก่อนตอบสั้นๆปกรณ์เขาเป็นใครแฟนฉันเองเอื้องฟ้าทำตาโตแต่งงานกันตั้งแต่เมื่อไหร่หญิงสาวหลบตาลงต่ำ เปล่าหรอกฉันฉันก็เหมือนตัวนั่นแหละหนีตามใช่ เอื้องฟ้าถอนใจเฮือกใหญ่ ชีวิตเรามีอะไรคล้ายกันหลายอย่างจังแรมใจยิ้มเศร้าทำไงได้เมื่อเรายึดถือความรักเป็นศาสนาแล้วนี่อดวงกับน้าบัวไม่เต้นผางเหรอหญิงสาวเม้มริมฝีปากก่อนตอบว่าฉันโตพอจะตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเองแล้วแล้วเขารู้ไหมนายอยู่ที่นี่แรมใจสั่นหัวเขียนจดหมายบอกไปเพียงแต่ว่าอยู่กรุงเทพเท่านั้นก็ยังดีกว่าฉันหมายความว่าตัวไม่ได้ติดต่อทางบ้านเลยเหรอ แฟนเป็นญาติกับคุณมยุรีหรือไงเอื้องฟ้าส่ายหน้าเปล่าอ้าวแล้วงั้นทำไมมานอนบ้านเขาสีหน้าเอื้องฟ้าสลดลงนิ่งไปชั่วขณะจึงตอบอย่างอึกอักฉันมาขออาศัยเขาอยู่ด้วยแรมใจเลิกคิ้วขึ้นเอ๊ะยังไงกัน น้ำใสๆเอ่อออกมาเกือบล้นเบ้าตาขณะเอื้องฟ้าตอบเสียงปนสะอื้น สมพงษ์แฟนฉันเลวมากอยู่กินด้วยกันไม่ถึงสามเดือนมันก็ไปติดนักร้องทิ้งฉันให้อดๆอยากๆหญิงสาวถอนหายใจโธ่ไม่น่าเลยอืมลิ้นคนกรุงเชื่อยากแล้วตอนนี้ตัวทำอะไรกินยังเลยทำไมไม่กลับไปหาลุงปั่นแรมใจหมายถึงพ่อของเอื้องฟ้าคราวนี้น้ำตาไหลพรากลงอาบหน้าก็หนีออกจากบ้านมาแล้วไม่อยากกลับไปฟังคำนินทาของเพื่อนบ้านแล้วตัวรู้จักคุณมายุรีได้ยังไงเพื่อนของสมพงษ์แนะนำมาเขาต้อนรับตัวดีเหรอเอื้องฟ้าเช็ดน้ำตาพลางพยักหน้าเขาสงสารและเห็นใจฉันมากรับปากจะหางานให้ทำงานอะไรดูเหมือนว่ารับรองลูกค้าตามร้านอาหารก็ดีเหมือนกันจะได้ลืมเรื่องเศร้าสักที การสนทนาต้องชะงักลงเมื่อสองสาวได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินกุกกักเข้ามาในห้องรับแขก สวัสดีครับปกรณ์ทักเพื่อนเมียด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเอื้องฟ้ายกมือไหว้สวัสดีค่ะ แรมใจถือโอกาสแนะนำให้ทั้งสองคนรู้จักกันเมื่อคุยกันเพียงครู่ใหญ่เอื้องฟ้าก็คลายความโศกเศร้าลงเพราะคำพูดของปกรณ์แฝงไว้ซึ่งความขบขันแรมใจเป็นฝ่ายฟังและมีนิสัยช่างสังเกตจึงรู้ว่าเพื่อนจัดจ้านกว่าเดิมอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ขณะที่คนทั้งสามกำลังสนทนากันอยู่นี้เสียงกริ่งโทรศัพท์ที่บ้านใกล้เคียงก็ดังกังวานขึ้นในห้องนอนของมยุรีซึ่งกำลังยกแข้งยกขาในท่ากายบริหารอยู่บนเตียงเพื่อรักษารูปร่างไม่ให้เป็นพะโล้เหมือนคนอื่นเธอหยุดออกกำลังแล้วเอื้อมมือไปรับสาย บ้านมายุรีค่ะ เจ้าของบ้านอยู่ไหมเสียงถามห้าวๆอย่างคนมีอำนาจนั่นใครพูดคะสุริยารอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าสาวใหญ่ทันทีอ๋อพ่อเลี้ยงนั่นเองนึกว่าใครซะอีกลงมากรุงเทพเมื่อไหร่คะวันนี้จะพักที่นี่สักกี่วันจนกว่าเสร็จธุระมีอะไรให้ดิฉันรับใช้บ้าง ฮ่าฮ่าฮ่าป้ายสายหัวเราะก็ยังเคยอะมีไหมต้องการโซ่ทรงยังไงคะสูงโปร่งอกใหญ่มยุรีผุดลุกขึ้นนั่งพลางยกมือข้างที่ว่างอยู่แตะเลินผมให้เข้ารูปเอาดอกคำใต้ไหมคะว้าสุริยาร้องมากรุงเทพทั้งทีจะให้ถึงเชียงใหม่อีกแล้วสาวใหญ่หัวเราะเสียงใส <laughs> งั้นดาวยั่วเป็นไงหมายถึงดาราหนังเหรอเจ้าค่ะชื่ออะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวยุพาไปดูตัวถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเสียงกลืนน้ำลายลงคอดังมาตามสายก่อนที่สุริยาจะถามต่อเท่าไหร่ขอสักห้าพันลงค่าในหน้าด้วยใช่ไหมอุ๊ยพูดอะไรอย่างนั้นเล่าแม่เราทำเสียงกระตุ้งกระติงยุรับใช้ฟรีเจ้าค่ะตกลงพ่อเลี้ยงพักที่ไหนเจ้าคะกับบ้านที่เคยมานั่นแหละซอยกลางบางกะปิใช่พามาเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ถูกใจเราก็เจ็บตัว <laughs> วัวเคยขาม้าเคยขี่จะเป็นไรไปกลัวจะไม่จริงนะสิ กล่าวจบก็วางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่เพราะทางสุริยาตัดสายไปก่อนแล้วมายุรีก็กระวีกระวาดออกจากห้องนอนตะโกนเรียกใครคนหนึ่ง อีแจนอีแจนเอ้ยขาเสียงขานรับดังมาจากข้างล่างมานี่หน่อยเร็ว ครู่เดียวเจ้าของเสียงรูปทรงเซ็กซี่ก็วิ่งขึ้นบันไดมาหาแม่มีธุระอะไรแต่งตัวเดี๋ยวนี้จะให้หนูไปไหนรับแขกสิใครคะเอาเถอะนะกระเป๋าหนักก็แล้วกันแต่เองต้องเปลี่ยนชื่อสมัยนะเป็นเออเป็นอะไรดีวะ จันทำหน้าทะเลน ชมนภาเป็นไงคะเออดีเป็นดาวยั่วหนังไทยนะอย่าลืมแต่หนูยังไม่เคยเข้ากล้องสักทีแม่เราขอนไม่เป็นไรนะเขาถามก็โกหกชื่อเรื่องอะไรก็ได้ยังถ่ายทำไม่เสร็จก็ว่าไป จันยักคิ้วแผลบสงครามใต้สะดือเป็นไงแม่ทะลึ่งละมึง เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงมายุรีกับอีแจนก็มานั่งเสนอหน้าอยู่ในห้องรับแขกอันโอโถงของตึกหลังหนึ่งในซอยกลางซึ่งพ่อเลี้ยงสุริยาปลูกไว้สำหรับเก็บฟินเถื่อนอินถาและแถมกับลูกน้องอีกสองสามคนเท่านั้นที่รู้ว่าคฤหาสน์หลังนี้มีห้องใต้ดินลึกลับ เจ้าของตึกยกถ้วยเฮนเนซี่คอนยักขึ้นดื่มพลางจ้องมองส่วนเว้าส่วนโค้งของอีแจนซึ่งถูกอุปโลกให้เป็นโฉมนภาดาวยั่วดวงใหม่ของวงการหนังไทยยุคปัจจุบันมายุรีทำตาชะมดชม้อยขณะถามเป็นยังไงคะสุริยาวางแก้วเหล้าลงบนโต๊ะ ไม่แล้วงั้นเชิญพ่อเลี้ยงตามสบายเดี๋ยวก่อนสิจะรีบร้อนไปไหนเล่าแม่เราเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อเอาอกเอาใจทันทีมาธุระกรุงเทพคราวนี้มาพักผ่อนหรือธุระจริงๆคะอย่างแรกแหละธุระนั่นแหละเรื่องการค้าละมั้งคะพ่อเลี้ยงสั่นหัวแต่ในตาจ้องจับที่หน้าอกใหญ่โตของอีแจนเหมือนจะมองให้ทะลุปลุกโป่งว่าของจริงหรือของปลอมไม่ใช่มาตามหาลูกน้องทรยศใครคะไอ้ปกรณ์ ได้ยินชื่อนี้มายุรีก็เลิกคิ้วพร้อมกับพริบตาถี่รูปร่างยังไงคะสูงใหญ่ผิวคล้ำมีรูปถ่ายไหมมีอยู่ในห้องนอนพายุไปดูหน่อยเคยได้ยินชื่อนี้เหรอเห็นรูปก่อนจึงจะบอกได้ค่ะ สุริยาลุกจากเก้าอี้นวมขณะพาแม่เล้าเดินขึ้นชั้นบนเปิดประตูห้องนอนเข้าไปที่ลิ้นชักหัวเตียงนั้นมีภาพขาวดำขนาดโปสการ์ดหลายใบเขาหยิบส่งให้มยุรีดูก่อนถาม รู้จักไหมสาวใหญ่ไม่ตอบแต่กลับย้อนถาม พ่อเลี้ยงตั้งค่าหัวไว้เท่าไหร่ ถ้าได้ตัวจ่ายห้าหมื่นทันทีมยุรีแบมือยื่นไปตรงหน้างั้นเซ็นเช็คมาก่อนครึ่งหนึ่งดวงตาทั้งคู่ของพ่อเลี้ยงเบิกโพลงขณะบีบต้นแขนมยุรีแน่นใช่แน่นะค่ะมันอยู่ที่ไหนอยู่ข้างบ้านยูเองปลูกบ้านแบบบังกะโลมีหลังเดียว สุริยาเดินไปเปิดตู้เซฟที่ตั้งอยู่ในห้องนั้นหยิบธนบัตรใบละร้อยออกมาสามหมื่นบาทด้วยกิริยาลุกลี้ลุกลนแล้วถามมันอยู่กับใคร คนทางเหนือมั้งคะเป็นเมียเพิ่งพามาคราวนี้เองใช่แล้วสุริยาพูดอย่างริงโรดบ้านมันเองนะมยุรีส่ายหน้าเช่าเขาค่ะมันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่นานแล้วค่ะทำไมฉันไม่รู้เขาชอบทำตัวลึกลับอย่างนี้เสมอละค่ะ สุริยายื่นเงินจำนวนนั้นให้แม่เล้าทีเด็ดพลางบอกเอาไปใช้เท่านี้ก่อนได้ตัวมาจะให้อีกสองหมื่นกล่าวจบก็ผุนผันออกจากห้องตะโกนเรียกลูกน้องคนสนิทไอ้แถมแถมเว้ยครับ สิ้นเสียงขานรับสมุนมือขวาก็โผล่หน้ามาให้เห็น มึงรู้จักบ้านมยุรีคู่ซ้อมเก่ากูไหมพ่อเลี้ยงถามซอยสุทธิสารเออนั่นแหละไอ้ประกรณ์ซุกหัวอยู่บังกะโลหลังติดกับบ้านเธอมึงไปตีให้หมอบทั้งแรมใจด้วยแล้วโทรมาบอกกูทันที แถมเลียริมฝีปากแผลบครับอย่าให้ถึงตายนะเว้ยเชื่อมือผมเถอะนะ